สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะจ๊ะ อันนี้มีแต่ป่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าญาติญาตินะคะ อันนี้ก็คุณน้านะคะ อันนี้หลวงพ่อรวยบ่นี่ โอ้บ่แม่นหน้ารวยตัวนี้ อันนี้พ่อพ่อน้องทัศน์นะคะ อันนี้ก็คุณน้านะคะ คุณแม่แขก
สวัสดีค่ะ
หนาวพี่น้องจ๋าหนาวหนาว อันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศสุ่มที่จะเฮ็ดงานมื้ออื่นนะจ๊ะมองถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ จัดฉากพี่น้อง จัดฉากนี่ก็ต้องขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่สาวของทิพย์ทั้งสองคนเลยจ้ะมันจัดการให้นะคะ แล้วก็จะขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนคำอวยพรแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้ทิพย์หลายๆคนจ้ะ มีหลายๆคนที่ส่งอะไรมาให้ทิพย์เยอะแยะนะคะ แต่ว่าทิพย์ยังไม่ได้ออกคลิปนะคะ ก็ ก็ขอโทษนำเดี๋ยวงานแล้วทิพย์ก็สิแจ้งชี้แจงให้ฟังนะคะ นี่อันนี้เป็นทีมงานพี่สาวพี่หนุ่มนะคะ หนุ่มก็นั่งแชทหาผู้เบาอยู่บ่ <laughs> อ๋อคุยงานอยู่ว่าสั้นเพิ่นว่าว่าสั้น อ๋อ แฟนเบิ่งก็สิว่าเราหายกันเลยเนาะ นี่นะคะ อ่าพี่น้องจ๋า สวยงามพี่น้องแต่ขนาดแล้วก็สวยงามแล้วจ้ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้นะคะ ตอนแรกว่าสิใส่สุดธรรมดาเอื้อยก็อยากจัดอยากให้น้องมีภาพงามๆพี่น้องจ๋า นี่ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกับข้าวพี่น้องจ๋าทำกับข้าวแล้วนะคะ เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงญาติญาตินะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ นี่ หนึ่งข้าวไร้หวดตัวได้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่นึ่งข้าวไร้หวดแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยปูกัญญากำลังสิมาจ้ะปูกัญญากะหอดอุดรแล้ว อันนี้ก็จะมียำนะคะ ที่ทำยำ นี่อันนี้พี่สาวซอยแต่เที่ยงแต่บ่ายพุ่นนะ ทุกงานเอาโลด แม่ครัวนี่ต้องมีขวดเบียร์ข้างตลอดเป็นบ่จังซี่ต้องกินแซ่บ
ถ้าได้กินจักเทีย
ท่านได้กินจักเที่ย <laughs> เพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นว่าบ่ถามเพิ่นให้จวดเพิ่นจวดเด้อเด้พี่น้องเพิ่น
ให้กินให้แขกกินก่อน
นี่ ให้แขกกินก่อนเพิ่นว่าเอ้ย บ่ได้หวังไผได้หวังน้ำเหล้านี่ล่ะ หวังน้ำเอื้อยนี่ล่ะมาอยู่นี่
แซ่บมากแซ่บมาก
อืมแซ่บมาก เฮ็ดเบื่อแขกก็ดิ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็คุณลุงจ้ะพี่น้องจ้ะคุณลุงคนนี้เป็นคุณลุงเป็นพี่ชายของพ่อทิพย์นะคะ พี่น้องคนก็ถามโอ้ยเห็นแต่แม่บ่เห็นพ่อพ่อบ่พ่อบ่ได้อยู่น้ำทิพย์จ้ะพี่น้องบ่ได้อยู่น้ำแม่เพิ่นแยกทางกันจ้ะ โอ้พ่อลุงหนาวแล้วพี่น้องอากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ โอ้ยระวังร้อนด้วยจ้ะ
แก้บักเล็กจ้ะ
จ้ะที่อาจจะบ่ได้อัปเดต เนี่ยพี่น้องมันยุ่งหลายๆอย่างแต่ว่าก็สิพยายามลงจ้ะ ได้ยังกินเนาะหนึ่งปลา
สวัสดี
หนึ่งปลาอันนี้คุณน้าแสนสวยนะคะ
มากินหนึ่งปลาน้ำกันนะคะพี่น้องก็แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บตัวเนาะ
หนึ่งปลาตำบักบักบักเขือเทศแก้วเองค่ะ
อันนั้นก็ เป็นญาติญาติพี่น้องเอาแขนแขนเอาทั้งมูกับญาติแค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ้านี่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะมีขึ้นดนตรีนะคะถามบ่มีอีหยังที่ปสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเป็นเป็นดนตรีค่ะอันไหนที่มันแบบว่าบ่ถึกลิขสิทธิ์เขาจังซี่นะจ๊ะ
โอ้ยหนาวหลายพี่น้องหนาวหลายค่ะหนาว
เอา อืม มีแก้วนี่ก็ยำ นะคะแล้วก็แก้วแก้วบักลินพี่น้องกินกับหนึ่งปลาแซ่บๆ
โอ้เขาเนี่ยกันมี
ขอเขาขอเขาก็ต้องล่ำให้ฟังก่อนนะแล้วมันมาขอเขาฟรีๆบ่ได้เด้เนาะ อืม <laughs> อิ๊ว เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโต๊ะพูนก็สิเป็นเพื่อนๆเดอะฟันนะคะ มื้ออื่นก็แต่ตะเช้าพี่น้องจ้าพี่ทีงานเก้าโมงนะคะเก้าโมงทิพย์ก็มื้อนี้ก็สิไปนอนไวอยู่ดอกพี่น้องจ้าก็สิบ่ได้จวดเดึกดอกเดี๋ยวเจ้าสาวสินสิขาดเจ้าบ่าว เดี๋ยวเจ้าบ่าวสิขาดเจ้าสาวเสียดอก นี่ เอาไหวงามๆแน่ สวัสดีค่ะพี่น้องแน่นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย <laughs> เบอร์ยังเบอร์สองบ่หัน
เบอร์สองเบอร์สอง
อืมครับ เออประตูเงินประตูทองนี่
แล้วโอ้ท่าพันแล้ว
ได้แล้วบ่
ไทยไหมไทยไหม
แม่นบ่เห็นเอามาใหม่อยู่ไสขวดอยู่ไส
ฟ้าบักเครื่องแก้วคุณว่า
บ่ปากบ่ได้ ปากบ่ได้อันนั้นมันสายตามันบ่มีแนวบันทึกเด้อันนี้บันทึกได้มันจังเห็นใส่ขวดเอาขวดมาให้พี่ดู
เขามี เขามีพยานอยู่
บ่บ่มีดอกไม่ให้เห็น มาที่หลังหมู่เด้พี่น้องคนนี้มาที่หลังหมู่
พ่อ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 
เก็บภาพนะคะคลิปนี้เก็บภาพนะคะความสุขของเพื่อนๆนะคะของทุกๆคนเลยแล้วก็ของทิพย์นำพี่น้องจ๋า ไหนพี่น้องจอบเบิ่งอยู่ย่ำได้มึงสิยกพี่น้องว่ะ เว้ยสุดยอดเลยอ่ะ โซเฟอร์พี่น้อง
ภาพตัดมาแรง
เออ เอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวโบกสามมันสิขอเองมึงส่ง เออ สุดยอดสุดยอด
บ่เสียซื้อช่อครับพี่น้องครับ
เออ <laughs>
เอามาหันมันพูดอะไรบ้าง อีกรอบนึง
แผนแผน
แผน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 ไรเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
เออ <laughs> บ่ได้เดี๋ยวบ่มีคนเปิดวิดีโอให้มื้ออื่นเออ
โอ้มือมือ
อันว่าเห็นกันเด้อปลามันปลานั่นเด้อ
นี่ครับ มีแต่ละคนนี่ก็คนละย่ำเลยเนาะ
เออคนละย่ำ
คนละย่ำกับเพื่อนเจ้าบ่าวทั้งนั้นแหละครับ กันเพื่อนไม่คนละย่ำเบิดเจ้าบ่าวสิเลย
ช่วงนี้กินข้าวนะคะพี่น้องจ๋ากินข้าวกินของเล่นกับแก้มไปสั่นละ ป้าดผู้สาวทางไหนคืองามเจนี่
คุณน่ะผู้สาวไม่ใช่ผู้งาม
ป้าดอันนี้อันนี้เป็นแฟนของของของแช็คนะคะ
อุ้ยหนูโสดไหมคะ
อ้ายตายแล้วอุ้ยได้ใจกูนะวะ ก็ <laughs> ได้ใจเถอะวะ
น้องใครน้อง
น้องค่าย ค่ายเรื่องมาแรง
ข้ามไปแล้วตัว
สุดยอดสุดยอดพี่น้องมีมีมี
ชาชาเดี๋ยวว่ามาสิพาไปหนองคายเลยมาแรง
พ่อเหรียญมาหัวพี่น้องจ๋า
ไปอย่าง
ลองคุ้มอ่ะ
หนาวพี่น้องหนาวอีกแล้ว
จังมาเขาเสียดายอยู่เจ้าบ่ได้เอารถตู้มา
หนาวนะคะแต่ว่าก็ยังมี มีแห้งอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องจ๋า
บักแหลมแม่นไร
ดีใจร้ายพี่น้องจ๋าดีใจดีใจ
เดี๋ยวเขาให้
มันมาไปคุยธุรกิจว่าสั่น
ขอสอนน้ำ
มีแต่ผู้หล่อๆงามๆพี่น้องจ๋า
มีแต่หงหมด
มีแต่คนสวยๆแล้วก็หล่อๆนะคะ
เออหง
แต่ว่าก็สวยสู่ที่บ่ได้ดอกว่าเว้ยแล้ว
สู้ค่ะสู้ค่ะ
อ๋อ มีปากเสียงเราแสดงว่าได้จักโบก
สามบวกไปแล้ว
สามโบกพี่น้องคนนี้เป็นเป็นหางเครื่องนะคะคนนี้เป็นนักร้องนะคะนักร้อง
แหลมแหลมพามาแหลมอยู่ยากเลย
ซื้อซองยังก่อ
ค่ะต่ายสุวนันท์ค่ะ
เออน้องต่ายสุวนันท์
นักร้องเสียงดีครับ
เสียงดีอีหลีพี่น้องจ้าพี่น้องลองเข้าไปกดเบิงกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องได้จ้ะ นี่ขอบคุณทุกกำลังใจเหมือนเดิมจ้า
ลงไงเสียบอลทำเนี่ย
ลงนี่แหลม
จาก
หนาวพี่น้องหนาวหนาว
เออตะไคร่น้ำ
เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าสาวต้องไปนอนเร็วๆพี่น้องเดี๋ยวสิบ่สวยนะคะ
เอินย้ายเสียบอลเจ้าปูเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่ง
มามี
ขา
พี่โอ๊ตมีอะไรมาฝาก
มีอะไรมาฝาก
ของขวัญจากสปปลาว
นี่ยังนี่
ไข่ไข่หิน
มันเป็นหนังว่ะติ
บอ สาลายนั่นแหละสาลาย
สาลายสาลายเอาไปมันเห็นแสงอันทางนี้
มันมายังไงมันเป็นยังไง
มันเป็นสาหร่ายบริสุทธิ์
อ๋อบริสุทธิ์
เห็ดคือยังกระดาษเห็นไหม
จะมากินได้บ่
กินได้เดี๋ยวเสียสู้กิน
อ๋อ
เอามาปิ้งกินมันมาเนี่ย
แมน
โอเค
อ๋อเว้ยขอบคุณครับผมกินกินกินน้ำกันน่ะล่ะ
แต่เมียนเกี่ยวมาละ
ขอบคุณหลายๆสุดยอดที่ดี
ฮะเจียวมาแล้วอีก ว่ามันจะเนี่ยมาตอดไว้เพื่อนนี่
เอ้ยมันมันมันหอมากินเพื่อนเท่านั้นอย่างเท่าบ่มีกิน
เกี่ยวมาละเดี๋ยวเฮ็ดสู้กิน
โอเคครับผม
เอ้ยดีดีดีหักแพงกันอีหยังเนี่ยมาขายได้นี่พี่น้อง
บ่เอามาแจก
เอามาตอนเอามาตอน
โอ้ต้อนหมอโอ้
เออเอามาตอน
เห็นว่ามูก็ใส่ส่งในเลยเอาส่งในมาตอน
โอ้
ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนแนว
เออ
ไปเดินเก่า
โอ้บ่หยอกกันฟาดคือสปอร์ตเถอะวะ
เออสุดยอด
อ่า
มี
เสียโอด
สุดยอดเลย
อีก
เสียโอด
เดี๋ยว
มีอีกน้ำยาเส้นรถเนี่ย
ว่าไปว่ามา
นี่น้ำยาเส้นรถเขามาตอน
มีเงินให้ยืมวะ
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องกัน
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเราด้วยความรู้สึกมูมาหามื้อนี้เป็นจังได
สุดยอดเลยครับ ประทับใจ มั่นแก่นฮักแพงกับหมู่ครับ
เนาะ ดีใจพี่น้องจ้า
ดีใจหลายครับ
ดีใจอีหลีเอาแขนแขนคือเอาแตะมูแล้วก็เอาญาติญาติแล้วก็ปู่ย่านะคะปู่ย่ากำลังสิเดินทางมาพี่น้องจ้าอ่ะ
ดีใจอีหลี แม่นครับ กำลังสิฮอดแล้วครับ
อืมเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ครับผม
กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะบรรเลงกันนะคะ
ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยสิ sound check ก่อนแล้วนี่
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวจั่งมาท่าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
เบิ่งบรรยากาศต่อพี่น้อง เอาเด็กหน่อยในหม้อมันก็อยู่เด้อเขาอยู่เด้อเรา น้องต่ายสุวนันท์ค่ะ อุ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
ห่วยคือนางบ่ปากบ่ติงเลยอะ
โอ้ผมมีผู้ส่วนเบา
โอ้ยผู้ซอยบ่มีผู้ส่วนเว้า เพิ่นทังก็มาเพิ่นบ่ได้จวดน้ำเขาเขาจวดแล้วอะคือบ่เว้านำเพิ่นนั่นนี่เพิ่นบ่มีหมู่ ไอ้อาร์ตเด้นี่นักข่าวเด้นี่
อย่านะอย่าเบาฟังนะหลับ
เดี๋ยวไปสัมผัสคุณลุงคุณป้าก่อนว่าแนวกินแซ่บบ่ อันมาสัมผัสคุณลุงคุณป้าว่าแนวกินแซ่บบ่ค่ะ แซ่บเดี๋ยวเขาถามว่าแซ่บในซองนี่คือว่าไปทางฝุ่นสิว่าบ่แซ่บมันยังมีหลักฐานหั่นนะ อ๋อแซ่บขอบคุณหลายๆจ้ะเว้าหยอก
น่าได้กินมาจิเมื่ออยู่
ว้า <laughs> บ่ก็อยากก็อันย้อนว่ายานเมื่อก่อนนี่ล่ะเลยบ่หาให้กินอยากให้อยู่นำโดนๆจ้า อันนี้เป็นพี่น้องฟังทั้งทั้งพ่อด้วยพี่น้องจ๋า ฝั่งพ่อฝั่งพ่อ จวดนะคะนี่แม่ป้าที่จวดดีด้วยค่ะพี่น้องจวดดีดี อันนี้ก็คุณแม่คุณแม่อ่าแม่เนย อืมคุณโอ้ยคือใส่เสือลายเสือเลยวะเสือออกลายปะนี่ เสือสมิง หนาวพี่น้องหนาวหนาว สวัสดีครับโอ้ยหลานหลานหลาน มาเดี๋ยวพี่น้องลั่งเข้ามาแล้วจ้ะญาติญาติหลั่งเข้ามาแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งหมองนั่นอีกรอบหนึ่ง อันนี้อีอ้วนนะคะอีอ้วนอีอ้วน อีอ้วนทำงานทั้งวันเลยจ้ะ อ้วนทำงานทั้งวันเลย อย่าทายงามหลายสั่น โอเคพี่น้องจ๋าขออนุญาตไปต้อนรับญาติญาติกันจ้ะแล้วก็ไปเบิ่งหยังซอยหลายๆคนกันจ้ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณเนาะพี่น้องก็ให้ความ
ครับผม
อ่าความสำคัญความความใส่ใจความห่วงใยแล้วก็คำอวยพรมาหลายๆอย่างก็ขอบคุณหลายๆเด้
ครับผม ขอบคุณหลาย
อจ้ะพี่น้องค่ะจ้ะเดี๋ยวจังไดมีหยังสิพยายามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าการเคลื่อนไหวของทิพย์กับมากนะคะทิพย์หวังว่าพี่น้องก็ลุ้นคือกันทิพย์ก็ลุ้นคือกันพี่น้องจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อาจจะบ่ได้จวดหลายดอกเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเจ้าบ่าวบ่มีเจ้าสาวพี่น้อง
ๆ ครับผม ครับ
แห้งกันแล้ว
จักไผเป็นไผล่ะ
แม่นโอเคจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว คลิปนี้ขอลาไปก่อนได้พอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย